เอยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาทำคลิป Reaction ตัวอย่าง gameplay ของ season 5 นั่นเองนะฮะ ก็เสียงผมเนี่ยจะเหมือนเสียงคนง่วงนอนนิดนึงนะครับ พอดีว่าเพิ่งตื่นนะครับผม เผลอหลับไปนะ แต่ยังดีที่ตื่นมาดู gameplay season 5 ทันนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 3 นาทีนะฮะ เดี๋ยวถ้า on air แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเลยนะฮะ Let's go ว้าว เอ้าทำไมเรเวนนั้นลงไปนอนกับพื้นอย่างนั้นล่ะ
Well, I guess this party is going to last a bit longer than I had hoped.
สุด โอ้โห
The quest for the broken ghost has begun.
นี่คิงแคนยอนใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้มันจะเป็นสเกลทาวนะฮะแม่งเป็นรูเลย ตอนกลาง คืน
I need your help adding a rare and valuable treasure to my collection. Just be careful. And don't die.
Here we go again.
ว้าว เฮ้ย มี map อยู่ใต้ดินด้วย quest อ๋อ ระบบ quest นะครับผม
Treasure pack here.
Treasure Pack ว้าว เฮ้ย เย็ดแค่เฮ้ย มีโหมด PVE เหรอ อยู่ Battle Pass เยดโน วิงแมนแบบใหม่ อะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว New Legend เฮ้ย นี่ไง อ๋อ ไปที่ปล่อย skill โดดลงมา เย็ดแค่ บิงได้ครับ
You should smile more.
finish โอ้โห what โอ้โห ซื้อครับ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ ตัวใหม่เนี่ย โอ้โห สุด โอเคครับผม คราวนี้เราลองมาทำการวิเคราะห์อีกหนึ่งรอบนะฮะ ว่ามีตรงไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ในคลิป gameplay โอเค อย่างแรกนะจ๊ะ อาจจะเห็นว่า <laughs> เรเวนแนนนะครับ ลงไปนอนกับพื้นนะครับผม โอ้ my god dude คือแบบเท่มากอะ Loba นะ
Well, I
ซื้อไหมครับ เป็นผมเนี่ยผมซื้อแน่นอนนะครับ โอ้ my god ขวัญใจมหาชนจริงๆตัวนี้
guess this party is going to last a bit longer than I had hoped.
ว้าวอันนี้นี่ดูเหมือนว่าจะเป็น Skull Town นะ ถ้าดูจากแบบโครงกระดูกอะเอ้ย หรือว่านี่อาจจะไม่ใช่ Skull Town ก็ได้ครับ อุ้ย ศอกไปโดน อันนี้น่าจะเป็นแถวไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรวะ ด้านหลัง Skull Town อะเอ้ยผมจำชื่อไม่ได้วะเออ ก็เนี่ยนะครับผมจะเห็นว่า โอ้ shit เป็นรูนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะ Kings Canyon Night Mode นะฮะ ก็กลับมากันอีกครั้งนะ
Just be careful.
ซึ่งเหมือนเขาจะเพิ่มพื้นที่ map ใต้ดินนะครับผมนะ
And don't die.
ถ้าเราดูจากเนี่ยเห็นปะว้าว damn The Broken Ghost New Quest Available อ๋อ เหมือน quest นี่มันจะเปลี่ยนไปตามวันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ Mission 1 Start Quest โอเค
Treasure pack here.
Treasure Pack กล่องสมบัติ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเปิดเนี่ย เราน่าจะได้พวกไอเทมอะไรอย่างงี้ปะอารมณ์คล้ายๆกับเหมือนเป็นเนี่ย เหมือนเป็นกล่องไอเนี่ยเหมือนเป็นแพ็คที่เราไว้เปิดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็มีนี่ครับผม Prowler มาให้ยิงนะฮะ Objective Find the Hidden Artifact อู้มีให้หาของนะฮะ แล้วก็มีดูเหมือนจะเป็น Prowler ที่แบบอยู่ในโหมดกลางคืนอะดูตาเป็นสีฟ้านะผมเนี่ย ถ้าสังเกตอะคือตามันเป็นสีฟ้าเหมือนเป็น Prowler ที่แบบว่าบ้าคลั่งอะไรอย่างงี้ปะไม่แน่ใจนะฮะ ต้องรอดูกัน แล้วก็อะไรวะเนี่ย Retrieve the artifact หรือให้เราไปยึดไอ้นี่หรือเปล่า นะ เออ เฮ้ย เหมือน game mode ใหม่ปะแบบเป็น game mode ที่ให้เอาเราเอาไว้แบบทำภารกิจอะไรอย่างนี้เลยปะผมว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะมันมี objective เอ้ย objective ให้ทำนั่นเองนะครับผม แล้วก็เนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็น เนี่ย ถ้าคุณดูนะ มันคือ Prowler ในร่าง Shadow Form ของ Revenant นะฮะ ว้าวน่าสนใจนะเนี่ย แล้วก็ให้เราหนีขึ้นยานไอเหมือนกับไอโหมดนั่นเลยอะเออ โหมดในวันฮาโลวีนอะนะ ถ้าใครจำได้ที่ให้คนนึงเนี่ยเป็นพวกผีนะ แล้วก็มาไล่ตบเรา แต่นี่เหมือนจะเป็น Prowler แทนนะครับผม ไม่รู้ว่าผู้เล่นเนี่ยต้องเป็น Prowler เปล่า หรือว่า Prowler เนี่ยมันจะเป็นบอทนะครับผม อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันนะ Discover Mystery อู้เหมือนจะเป็นพวกของให้เราค้นหาภายใน map นะฮะ อู้ damn โอ้โห สวยจริงๆนะ Loba เนี่ย ถ้าใครไม่ซื้อที่ผมบอกเลยว่าพลาด นี่หายตัวอย่างเท่ๆ <gasps> ว้าว skin Mirage ครับ หนวดเขานี่แบบ แล้วก็ Revenant นะโอ้โหเท่นะอันนี้จะแถม Battle Pass นะแล้วก็ Bangalore เว้ยทรงผมใหม่นะโอ้โหไม่ได้เป็นทรงผมหยิกๆอีกแล้วนะผมอันนี้เขาน่าจะทำผมมานั่นเองนะฮะ นะ main Bangalore น่าจะชอบนะฮะ Wingman ใหม่นะครับ ผมคิดว่า Wingman เนี้ยน่าจะเป็น คิดนะอันนี้แค่คิดไว้นะน่าจะเป็นปืนเวล100ของ Battle Pass Season 5 นะฮะน่าจะนะ พอดูแม่งแบบ คือแม่งเท่กว่าเพื่อนอะคือเข้าใจอารมณ์ปะเนี่ยมันก็ควรจะเป็นปืนเลเวล100ที่ปลดล็อกใน Battle Pass Season 5 คิดว่าแล้วเราก็จะเห็น skin Bloodhound นะฮะแล้วก็ skin Wraith นะครับ โว้วนี่คือส่วนไหนวะเนี่ยอันนี้จะเป็นอ๋อมันคือเมืองที่อยู่ข้างๆกับเนี่ยข้างๆกับ Octane Ring of Fire นะครับผม ว้าว damn ตอนแรกผมคิดว่ามันคือ Skull Town เพราะมันมีกะโหลกนะอ๋อแต่สรุปไม่ใช่นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับผมตรงนี้ตรงบริเวณไอ้อะไรวะไอ้ข้างๆ Swarm อะนะครับผมจำชื่อไม่ได้อู้ก็เป็นเมืองต่อแยกออกมานะครับผมซึ่งผมคิดว่าโอ้โหถ้าตกลงไปเนี่ยก็คือชิบหายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ว้าวตรงนี้นะครับผมตรง Wetland นะที่เราเห็นแบบที่มันเป็น teaser ที่เขาได้ทิ้งไว้ใน map World Edge นะครับผมที่มันเป็นแผนที่รูปแผนที่รูปแผนผังอะนะฮะก็นี่เลยนะครับผมตามนั้นเลยนะก็จะมีแบบขอบๆอะไรอย่างนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง และนี่คืออะไรวะผมไม่เข้าใจเราสามารถกดเจ้านี่ได้ด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเนี่ยพอเราเห็นตรงเนี้ย มันเขียนว่า access นะฮะ คือเหมือนกับกดใช้แล้วมันจะทำไมวะปุ่มแล้วยังไง กดแล้วรี skill งี้เหรอวะ ไม่รู้นะฮะต้องไปรอดูกัน New Legend อู้ เนี่ยสรุปอันเนี้ยไม่น่าใช่ Heirloom นะฮะเพราะว่าดูดิ ปักพื้นนี่ไงอันนี้จะเป็น skill ขโมยของ แล้วเพื่อนกดใช้ได้เว้ยเฮ้ยหรือว่า เดี๋ยวนะหรือว่า skill เนี้ยเนี่ยพอเอาปักลงพื้นเสร็จนะครับผมมันจะอารมณ์เหมือนแบบเหมือนร้านค้าป่ะแบบกดแล้วก็เรียก item ที่อยู่รอบๆมาได้เลยรวมถึงเพื่อนด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะว้าว damn เท่เท่เท่โคตรมีประโยชน์เลยนะถ้ามันทำอย่างนั้นที่อย่างที่ผมบอกจริงอะนะฮะ อ๋อแต่ว่าข้อเสียก็คือต้องยืนไงต้องยืนค้างไว้นะฮะแล้วก็แบบเลือก item อะไรอย่างงี้มาน่าจะใช่มั้ง ฟรูบิง โอ้โห เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิขออีกรอบดิ ปุ๊บใส่โอ้โหโคตรเท่เลยเย้ย นี่แน่ Revenant เหรอ Revenant เหรอ
You should smile more.
ฉากนี้ผมแบบว่า ง่วงๆอยู่นี่แบบ ตามันสว่างเลยครับคุณผู้ชม โอ้ my god โอ้โห คือแม่งสุดว่ะคุณผู้ชม สุดจริงๆนะฮะ คลิป gameplay เนี่ยต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นทั้ง map ใหม่นะ ระบบ quest นะครับ legend ตัวใหม่นะ แล้วก็รวมถึง skin ใน Battle Pass ต่างๆนะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห แม่งตื่นเต้นจริงนะฮะ ก็เหลืออีกประมาณ 3-4 วันนะฮะ ก็ซีซั่น5ก็จะมาแล้วนะ ก็เหลือเราจะต้องไปรอดูกันนะฮะว่าในซีซั่น5นะฮะมันเหมือนมีโหมดใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะฮะเหมือนแบบเป็น quest อะไรไม่รู้อ่ะคือผมบอกไม่ถูกเว้ยนะ ต้องไปลองแบบคิดวิเคราะห์กันดูนะครับผม อันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวที่แบบว่าได้จากที่การดูคลิปมานะฮะ โอเค แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิป gameplay นี้ หรือคิดเห็นส่วนไหนที่แบบว่าต่างไปจากผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม น่าจะอีกทีก็คลิปหน้าคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปแนะนำ Battle Pass นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็เจออีกทีซีซั่น5เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?